หลายคนอาจจะเคยเห็นบางคนที่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าราคาแพง ไม่ได้ถือกระเป๋าหรู หรือใช้ชีวิตฟู่ฟ้า แต่กลับทำให้คนรอบตัวรู้สึกได้ทันทีว่า คนนี้มีเสน่ห์ดูมีระดับและน่าเกรงใจ นั่นไม่ใช่เพราะเงินทอง แต่เป็นเพราะจิตวิทยาการวางตัวที่สะท้อนคุณค่าออกมาจากภายในจริง ๆ การดูแพงจึงไม่ใช่เรื่องของสิ่งของภายนอก แต่คือศิลปะในการสื่อสาร การเคลื่อนไหว การเลือกใช้คำพูด และการจัดการพลังงานทางอารมณ์ของตัวเอง หากเข้าใจหลักจิตวิทยาเหล่านี้ คุณก็สามารถวางตัวให้ดูแพงได้ โดยไม่ต้องใช้เงินมากมาย แต่ยังทำให้คนอื่นเคารพและชื่นชมอย่างเป็นธรรมชาติ 1. ท่าทีและการเคลื่อนไหวที่มั่นใจ จิตวิทยาสื่อสารบอกว่า คนที่เคลื่อนไหวช้า นิ่ง และไม่กระวนกระวาย มักจะถูกมองว่ามีอำนาจและมีคุณค่า การวางท่าทางตรง เดินมั่นคง ไม่รีบร้อน จะสร้างความรู้สึกสง่างามให้คนรอบข้าง โดยไม่ต้องพูดอะไรเลย การดูแพงไม่ได้หมายความว่าต้องสวมเสื้อผ้าราคาแพง หรือมีเครื่องประดับหรูหราเท่านั้น แต่แก่นแท้จริง ๆ มาจากท่าทีและการเคลื่อนไหวที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ เพราะจิตวิทยามนุษย์บ่งบอกว่าร่างกายสามารถสื่อสารได้มากกว่าคำพูด คนเรามักจะตัดสินใจในเสี้ยววินาทีแรกที่เจอกันจากสิ่งที่เห็นมากกว่าสิ่งที่ได้ยิน การยืนและการนั่งอย่างมั่นคง คนที่ดูแพงจะไม่งอตัวหรือขดตัวเล็กๆ เพราะนั่นทำให้ดูไม่มั่นใจและลดคุณค่าของตัวเองโดยไม่รู้ตัว การยืนหลังตรง ไหล่ผายเล็กน้อย และยืนด้วยน้ำหนักที่สมดุล บ่งบอกถึงความมั่นใจในตัวเอง ในทำนองเดียวกัน การนั่งตัวตรง ไม่กอดอกหรือซ่อนมือ แสดงถึงการเปิดกว้างและความสง่างาม การก้าวเดินที่มั่นใจ การเดินที่ดูแพงไม่ใช่การเดินเร็วราวกับรีบ หรือเดินเชื่องช้าอย่างไร้พลัง แต่คือการเดินที่มีจังหวะพอดี มั่นคง และรู้จังหวะของตัวเอง ขาก้าวอย่างตั้งใจ แขนเคลื่อนไหวตามธรรมชาติทำให้ดูสง่างาม และชวนให้คนรอบข้างมองว่าเป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้ดี การเคลื่อนไหวที่ไม่รีบร้อน การเคลื่อนไหวที่เร่งรีบหรือกระตุก เป็นสัญญาณทางจิตวิทยาว่า คนคนนั้นอาจรู้สึกประหม่าหรือกังวล ในทางกลับกัน คนที่ดูแพงจะใช้การเคลื่อนไหวที่นุ่มนวล มีจังหวะชัดเจน และไม่ทำอะไรแบบลนลาน สิ่งนี้ทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่า เขาเป็นคนที่มีเวลาและมีคุณค่า การใช้สายตาอย่างมีพลัง สายตาคืออาวุธลับของคนที่ดูแพง คนที่มั่นใจจะไม่หลบตาบ่อยๆ แต่ก็ไม่จ้องจนเกินไป การสบตาพอดีพอดีแสดงถึงความมั่นใจและการเคารพผู้อื่น และเมื่อรวมกับรอยยิ้มบางเบา จะทำให้ภาพลักษณ์ดูน่าค้นหาและส่งพลัง ภาษากายที่ชัดเจนและเรียบง่าย การยกมือ การใช้ท่าทางในการสื่อสาร หากทำเกินไปจะดูรกและไม่สง่างาม คนที่ดูแพงมักจะใช้การเคลื่อนไหวที่เรียบง่าย ชัดเจน และตรงประเด็น ทุกการขยับมีเหตุผล ไม่มากหรือน้อยเกินไป การใช้พื้นที่อย่างมีอำนาจ ในทางจิตวิทยา การครอบครองพื้นที่เล็กๆ รอบตัว สะท้อนความมั่นใจ คนที่ดูแพงจะไม่นั่งหดหรือเบียดตัวจนดูเล็กเกินไป แต่ก็ไม่กางแขน กางขาจนเกินงาม พวกเขาจะวางตัวอย่างพอดี ใช้พื้นที่ของตัวเองอย่างสง่างาม สิ่งนี้บอกเป็นนัยว่า ฉันรู้คุณค่าของตัวเอง และฉันไม่จำเป็นต้องแย่งพื้นที่จากใคร การเคลื่อนไหวที่ประสานกับจังหวะการพูด คนที่มีพลังและมั่นใจจะไม่พูดไป มือเกร็งไป แต่จะปล่อยให้มือ ขา และสีหน้าสอดคล้องกับจังหวะของคำพูดอย่างเป็นธรรมชาติ ท่าทีแบบนี้ทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่า เขามั่นใจในสิ่งที่พูด และเชื่อมโยงกับความเป็นผู้นำโดยไม่ต้องประกาศ การเคลื่อนไหวที่ประหยัดแต่มีน้ำหนัก คนที่ทำอะไรที่เยอะเกินไปมักจะดูไม่มั่นคง คนที่ดูแพงจะใช้ท่าทางเท่าที่จำเป็น แต่ทุกการขยับมีความหมาย เช่น การพยักหน้าเล็กน้อย แทนการโอ้อวด หรือการยิ้มบางเบาแทนการหัวเราะเสียงดัง จิตวิทยามนุษย์ตีความว่านี่คือการควบคุมอารมณ์และพลังงานได้ดี การปรับจังหวะให้เข้ากับสถานการณ์ คนที่วางตัวดูแพงไม่ได้เดิน หรือเคลื่อนไหวเหมือนหุ่นยนต์ แต่รู้จักปรับความเร็ว จังหวะ และโทนของท่าทีให้เข้ากับสถานที่และคนรอบข้าง เช่น เดินมั่นคงในห้องประชุม แต่เดินผ่อนคลายในงานสังคม สิ่งนี้สะท้อนความฉลาดทางสังคม ซึ่งเป็นอีกคุณสมบัติของความดูแพง การสัมผัสสิ่งของอย่างมีสติ แม้แต่การหยิบแก้วน้ำ การวางโทรศัพท์ หรือการจัดทรงผม ก็สามารถบอกถึงบุคลิกได้ คนที่ดูแพงจะไม่ทำอะไรแบบกระแทกหรือรีบร้อน แต่จะสัมผัสอย่างเบามือ เรียบร้อย และมีสติ ราวกับให้เกียรติทุกสิ่งรอบตัว การใช้การหยุดนิ่งเป็นพลัง ไม่ใช่ทุกอย่างต้องเคลื่อนไหวตลอดเวลา ความเงียบและการหยุดนิ่งในจังหวะที่เหมาะสม เช่น เวลาฟังคนอื่น หรือหยุดเล็กน้อยก่อนตอบคำถาม แสดงให้เห็นถึงการคิดอย่างรอบคอบ จิตวิทยามองว่าการหยุดนิ่งเช่นนี้ทำให้ภาพลักษณ์ดูสุขุม มีชั้นเชิง และเหนือกว่า การแสดงออกที่สอดคล้องกับอารมณ์จริง สิ่งที่ทำให้คนดูแพงไม่ใช่แค่ท่าทาง แต่คือความเป็นธรรมชาติที่ควบคุมได้ พวกเขาไม่ได้แกล้งทำ แต่เลือกแสดงออกให้อารมณ์และการเคลื่อนไหวสอดคล้องกัน เช่น ยิ้มเมื่อรู้สึกพอใจ ไม่ฝืนหัวเราะเมื่อไม่ตลก สิ่งนี้ทำให้คนรอบข้างเชื่อถือ และรู้สึกว่าเขามีตัวตนจริง ๆ มุมมองทางจิตวิทยา นักจิตวิทยาพบว่า คนที่แสดงออกด้วยท่าทีมั่นใจมักจะได้รับการยอมรับมากกว่า เพราะสมองของคนเรามีแนวโน้มที่จะเชื่อมโยงความมั่นใจกับการมีคุณค่า การเคลื่อนไหวที่มั่นใจจึงไม่เพียงแต่ทำให้คนรอบข้างเคารพ แต่ยังสะท้อนกลับมาที่ตัวเองทำให้เรารู้สึกมีคุณค่ามากขึ้นด้วย ฉะนั้นท่าทีและการเคลื่อนไหวที่มั่นใจ ไม่ใช่แค่เรื่องรูปลักษณ์ แต่คือจิตวิทยาการสื่อสารที่ไร้คำพูด คนที่ดูแพงจึงไม่จำเป็นต้องมีของแพง แต่ต้องมีท่วงท่าที่สะท้อนความมั่นใจ ความสงบ และการควบคุมตัวเอง
2. ใช้ความเงียบเป็นเสน่ห์ คนที่ดูแพงไม่ใช่คนที่พูดเยอะ หรือพยายามดึงความสนใจ แต่คือคนที่เลือกใช้คำพูดอย่างพอดี รู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูด และเมื่อไหร่ควรเงียบ ความเงียบเชิงจิตวิทยาทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเรามีความลึกลับ น่าค้นหา และไม่ตื้นเขิน หลายคนอาจเข้าใจผิดว่า คนที่ดูแพงต้องพูดเก่ง มีเสน่ห์จากการเข้าสังคม หรือสามารถเรียกร้องความสนใจได้ตลอดเวลา แต่ในความเป็นจริง ความเงียบกลับเป็นเสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ ที่ทำให้ใครบางคนดูมีคุณค่า และน่าดึงดูดโดยไม่ต้องพยายาม เพราะความเงียบไม่ได้หมายถึงการขาดการสื่อสาร แต่คือการเลือกจะสื่อสารอย่างชาญฉลาด ความเงียบทำให้ดูสุขุมและน่าค้นหา ในทางจิตวิทยา เมื่อคนเราไม่รีบเปิดเผยทุกอย่างออกมา จะสร้างพื้นที่ว่างให้คนอื่นเกิดความสงสัย และอยากรู้จักมากขึ้น คนที่รู้จักใช้ความเงียบ จึงดูเป็นคนที่มีโลกภายในน่าสนใจ และมักถูกมองว่ามีคุณค่ามากกว่าคนที่พูดทุกเรื่องออกมาทันที ความเงียบสะท้อนการควบคุมอารมณ์ การไม่รีบตอบโต้ ไม่รีบแก้ตัว หรือไม่พูดเพื่อเอาชนะทำให้คนอื่นสัมผัสได้ว่า คุณมีวุฒิภาวะทางอารมณ์สูง คนที่สามารถเลือกเงียบในสถานการณ์ที่คนอื่น ควบคุมตัวเองไม่ได้ จะดูเหนือกว่าโดยอัตโนมัติ และนี่คือเสน่ห์ของความดูแพงที่เงินซื้อไม่ได้ ความเงียบสร้างพื้นที่ให้เสียงของคุณมีพลัง ถ้าพูดทุกคำไม่มีการเว้นจังหวะคำพูดก็จะกลายเป็นเสียงรบกวน แต่เมื่อคุณรู้จักเว้นเงียบในจังหวะที่เหมาะสมคำพูดของคุณจะฟังดูมีน้ำหนัก และมีความหมายมากขึ้น คนรอบข้างจะตั้งใจฟังเพราะรู้ว่าคุณไม่พูดพร่ำโดยไม่จำเป็น ความเงียบคือการฟังอย่างลึกซึ้ง คนที่เงียบไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรจะพูด แต่เพราะพวกเขากำลังฟังอย่างตั้งใจ การฟังอย่างแท้จริงเป็นหนึ่งในพฤติกรรมที่ทำให้คนรู้สึกได้รับการยอมรับ และเคารพ เมื่ออยู่ใกล้คนแบบนี้ คนจะรู้สึกสบายใจ และนั่นทำให้คุณกลายเป็นคนที่ใครๆอยากอยู่ใกล้ ความเงียบช่วยเสริมภาพลักษณ์ของความมั่นใจ คนที่กล้าเงียบ คือคนที่มั่นใจว่าตัวเองไม่จำเป็นต้องเรียกร้องความสนใจผ่านคำพูด เมื่อคุณไม่รีบพูดเพื่อเติมช่องว่างในการสนทนา ภาพลักษณ์ที่ปรากฏออกมา คือความสง่างาม นิ่ง และเหนือชั้น ซึ่งก็คือความแพงในเชิงจิตวิทยา ความเงียบคือการควบคุมบทสนทนาแบบไม่ต้องแย่งพูด คนส่วนใหญ่มักคิดว่าการพูดเยอะคือการครอบงำ แต่ในความจริง คนที่เงียบในเวลาที่เหมาะสม กลับเป็นคนที่มีอำนาจในการสนทนามากกว่า เพราะการเว้นช่องว่างให้คนอื่นพูดทำให้พวกเขาเปิดใจเล่าออกมาเอง และนั่นทำให้คุณอยู่ในตำแหน่ง ผู้ฟังที่มีคุณค่า ความเงียบสร้างบรรยากาศของความลึกลับ มนุษย์เรามีธรรมชาติที่ชอบค้นหาความหมาย เมื่อคุณไม่ได้เปิดเผยทุกอย่างออกมา คนรอบข้างจะพยายามตีความ เติมเต็ม หรือคาดเดาเกี่ยวกับคุณเอง จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า Effect of Mystery ยิ่งคุณไม่พูดทุกเรื่อง ความน่าค้นหาก็ยิ่งมากขึ้น และนั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณดูแพง ความเงียบลดโอกาสทำผิดพลาด หลายครั้งที่พูดมากเกินไป มักเผลอเผยความลับ หรือพูดสิ่งที่ไม่ควรออกมา ในขณะที่การเลือกเงียบทำให้คุณปลอดภัยจากการถูกตัดสิน และช่วยรักษาภาพลักษณ์ที่สุขุม เมื่อคนไม่รู้มาก เขาจะตีค่าคุณสูงกว่าความเป็นจริงด้วยซ้ำ ความเงียบเป็นเครื่องมือในการสร้างความมั่นใจในสายตาผู้อื่น หากคุณสามารถอยู่ท่ามกลางความเงียบ โดยไม่รู้สึกอึดอัด นั่นคือสัญญาณทางจิตวิทยาว่า คุณมั่นใจในตัวเอง คนส่วนใหญ่จะรีบพูดเพราะทนช่องว่างไม่ได้ แต่คนที่เงียบอย่างสง่ากลับทำให้คนอื่นรู้สึกว่าคุณคือผู้นำโดยธรรมชาติ ความเงียบช่วยเพิ่มคุณค่าของคำพูด ความเงียบไม่ใช่การหนี แต่คือการเลือกช่วงเวลาที่จะพูดให้ทรงพลังที่สุด ยิ่งคุณไม่พูดพร่ำเพรื่อคำพูดที่คุณเลือกพูดจะถูกมองว่ามีน้ำหนัก และน่าเชื่อถือมากขึ้น เหมือนอัญมณีที่ถูกเก็บรักษาไว้ ไม่ได้พบเจอบ่อย แต่เมื่อเผยออกมาก็สะดุดตา ความเงียบทำให้เกิดการอ่านคน เวลาที่คนเงียบ คุณมีโอกาสสังเกตพฤติกรรม สีหน้า น้ำเสียง และท่าทีของคนรอบข้างได้อย่างละเอียด จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า active observation ซึ่งเป็นทักษะที่ช่วยให้คุณเข้าใจคนอื่นลึกกว่าเดิม และเมื่อคุณรู้จักคนมากกว่าที่เขารู้จักคุณ คุณจะเป็นฝ่ายได้เปรียบเสมอ ความเงียบคือพลังของความสงบ คนที่สามารถวางตัวนิ่ง สงบ และไม่ไขว้เขวไปกับกระแส จะถูกมองว่ามีคุณค่าในตัวเองสูง ความสงบเช่นนี้ สะท้อนพลังที่ไม่ต้องแสดงออกมา และทำให้ดูแพงในเชิงจิตวิทยา นักจิตวิทยามองว่า ความเงียบคือสื่อสารที่ทรงพลังที่สุดรูปแบบหนึ่ง เพราะมันบังคับให้คนรอบข้างใช้จินตนาการ เติมเต็มความหมายที่คุณไม่ได้พูดออกมา ความเงียบจึงกลายเป็นเสน่ห์ที่ทำให้คนอยากรู้จัก อยากเข้าหา และอยากฟังมากขึ้น ฉะนั้น ความเงียบไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่คือเครื่องมือทางจิตวิทยาที่ทำให้คุณดูมีคุณค่า มั่นใจ และน่าค้นหา เมื่อใช้ความเงียบอย่างมีชั้นเชิง คุณจะสามารถดึงดูดความสนใจได้มากกว่าคำพูดนับพัน
3. แต่งกายเรียบง่าย แต่ใส่ใจรายละเอียด Less is more คือกฎทองของการดูแพง ไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อผ้าหรูหรา แต่ควรเลือกสิ่งที่ดูสะอาด เรียบร้อย เข้ากับบุคลิก สีโทนสุภาพ หรือเครื่องประดับชิ้นเล็กๆ ที่บ่งบอกความพิถีพิถัน สิ่งเหล่านี้สะท้อนจิตวิทยาของความเลือกสรรมากกว่าการโชว์ราคา ความดูแพงไม่ได้แปลว่าต้องใส่เสื้อผ้าราคาแพง หรือเต็มไปด้วยแบรนด์เนม แต่คือการเลือกแต่งกายอย่างเรียบง่าย พร้อมใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ ที่สะท้อนรสนิยม และความมั่นใจในตัวเอง ในทางจิตวิทยาแล้ว รายละเอียดเล็ก ๆ เหล่านี้ต่างหาก ที่ทำให้คนรอบข้างรับรู้ว่า คุณมีคุณค่ามากกว่าการโอ้อวดด้วยสิ่งของ ความสะอาดคือพื้นฐานของความดูแพง เสื้อผ้าที่สะอาด เรียบเรียบ และไม่มีกลิ่น คือสิ่งแรกที่สร้างความประทับใจ แม้เป็นเสื้อยืดธรรมดา แต่ถ้าไร้รอยยับ ก็ดูดีได้มากกว่าชุดแพงที่ขาดการดูแล ความสะอาดยังสะท้อนถึงความใส่ใจในตัวเอง และนี่คือสิ่งที่จิตวิทยา มองว่าเป็นตัวชี้วัดคุณภาพชีวิต สีและโทนที่เรียบง่าย คนที่ดูแพงมักเลือกโทนสีเรียบ เช่น ขาว ดำ น้ำตาล เบจ หรือนูด เพราะโทนเหล่านี้ไม่รบตาและให้ความรู้สึกมั่นคง สง่างาม จิตวิทยาของสีชี้ว่า โทนสีเรียบทำให้ผู้สวมใส่ถูกมองว่าน่าเชื่อถือ และไม่ต้องพยายามแย่งความสนใจจากใคร รายละเอียดเล็กๆ ที่บ่งบอกความใส่ใจ การเลือกใส่เครื่องประดับอย่างพอดี ไม่จำเป็นต้องสวมเครื่องประดับราคาแพง แค่เลือกชิ้นเล็กๆ ที่เหมาะสมกับบุคลิก เช่น นาฬิกาเรียบๆ ต่างหูเม็ดเล็กๆ หรือสร้อยที่ไม่ฉูดฉาด จิตวิทยามองว่าการเลือกใช้ของน้อยชิ้น แต่เข้ากับตนเอง แสดงถึงความมั่นใจและมีสไตล์ที่เป็นตัวเอง เสื้อผ้าที่พอดีตัวมากกว่าตามแฟชั่น ความเรียบง่ายไม่ได้อยู่ที่ความแพง แต่อยู่ที่การเลือกเสื้อผ้าที่พอดีกับสรีระ ไม่คับจนเกินไป และไม่โคร่งจนกลืนหายไปกับร่างกาย เสื้อผ้าที่พอดีช่วยเสริมบุคลิกและท่วงท่าให้มั่นใจขึ้นโดยอัตโนมัติ เอกลักษณ์เล็กๆ ที่ทำให้แตกต่าง การดูแพงไม่ใช่การเลียนแบบแฟชั่น แต่คือการสร้างลายเซ็นเล็กๆ ของตัวเอง เช่น ผ้าพันคอที่ชอบ วิธีพับแขนเสื้อ หรือทรงผมที่เป็นเอกลักษณ์ รายละเอียดเหล่านี้คือสิ่งที่ควรจะจดจำและเชื่อมโยงกับความเป็นตัวคุณ ความสมดุลของการแต่งกาย การเรียบง่ายที่ดูแพง คือการรู้จัก balance ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป เช่น ถ้าใส่เสื้อผ้าสีพื้น ก็ควรจับคู่กับเครื่องประดับเล็กๆ ถ้าใส่ลายหรือสีจัด ก็ควรลดทอนรายละเอียดอื่น ๆ ให้ดูสะอาดตา จิตวิทยาการรับรู้บอกว่า เมื่อองค์ประกอบของการแต่งกายสมดุลกัน สมองของคนอื่น จะตีความว่าคุณมีรสนิยม ผิวพรรณและการดูแลตัวเอง แม้การแต่งกายเรียบง่าย แต่ถ้าผิวหน้าสะอาด สุขภาพผิวดี และทรงผมดูเรียบร้อย จะทำให้ลุคโดยรวมดูแพงขึ้นทันที จิตวิทยามองว่า สุขภาพและการดูแลตัวเอง เป็นสัญญาณของการมีวินัยและคุณภาพชีวิตที่สูง ซึ่งเป็นสิ่งที่คนรอบข้างตีค่าโดยไม่รู้ตัว การเลือกผ้าและเนื้อสัมผัส เสื้อผ้าที่ตัดจากผ้าที่มีคุณภาพดี แม้จะไม่มีโลโก้แบรนด์ แต่กลับส่งพลังของความหรูหรา เช่น ผ้าฝ้ายเนื้อดี ลินิน หรือผ้าไหมผสม เนื้อผ้าที่ดูมีมิติ และไม่ยับง่าย มักทำให้ภาพลักษณ์โดยรวมดูแพงกว่าผ้าธรรมดาทั่วไป รองเท้าและเครื่องหนัง ในทางจิตวิทยา คนเรามักประเมินคนจากรองเท้าและกระเป๋ามากกว่าส่วนอื่น เพราะสิ่งเหล่านี้สะท้อนความละเอียดอ่อนและความใส่ใจ คนที่แม้แต่งตัวเรียบง่าย แต่ใส่รองเท้าที่สะอาด ดูแลกระเป๋าให้คงสภาพ จะถูกมองว่ามีรสนิยม และฐานะที่มั่นคง กลิ่นกายและน้ำหอม กลิ่นคือสิ่งที่ทำให้คนจดจำได้ยาวนานมากกว่าภาพที่เห็น น้ำหอมที่หอมละมุน ไม่ฉุนเกินไป จะทำให้ภาพลักษณ์ดูแพงขึ้นทันที เพราะในทางจิตวิทยา กลิ่นที่ดี สร้างประสบการณ์อารมณ์บวกให้กับคนรอบข้าง ความเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งเกินไป การแต่งตัวที่เรียบง่ายแต่มั่นใจ แสดงถึงความจริงใจและไม่เสแสร้ง สิ่งนี้ทำให้ดูแพงในเชิงจิตวิทยามากกว่า เพราะผู้คนเชื่อมโยงกับความเป็นธรรมชาติ กับความจริงและความมั่นใจในตัวเอง การแต่งกายสอดคล้องกับบุคลิกและโอกาส ไม่ว่าชุดจะเรียบแค่ไหน ถ้าเหมาะสมกับกาลเทศะก็จะดูแพงเสมอ เช่น แต่งกายสุภาพไปงานประชุม แต่งกายผ่อนคลายแต่สุภาพในวันสบายๆ สิ่งนี้สะท้อนการมี Social Intelligence หรือความฉลาดทางสังคม ซึ่งผู้คนตีค่าเป็นความดูดีเหนือมาตรฐาน รอยยิ้มและท่าทีที่เข้ากับการแต่งกาย ต่อให้เสื้อผ้าดูดีเพียงใด แต่ถ้าแววตาและท่าทีไม่มั่นใจ ภาพรวมก็จะเสียไป การแต่งกายเรียบง่ายจะทรงพลังที่สุด เมื่อมาพร้อมกับรอยยิ้มอ่อนๆ และการเคลื่อนไหวที่สงบ ซึ่งจิตวิทยามองว่า เป็นสัญญาณของคนที่รู้คุณค่าของตัวเองโดยไม่ต้องอวด มุมมองทางจิตวิทยา นักจิตวิทยาพบว่า มนุษย์เรามักให้ค่ากับความใส่ใจในรายละเอียดมากกว่าความหรูหรา เพราะรายละเอียดเล็กๆทำให้สมองตีความว่า คนคนนั้นมีวินัย รู้จักควบคุมตัวเอง และให้ความสำคัญกับคุณภาพมากกว่าปริมาณ
สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้บุคลิกดูแพงอย่างแท้จริง การแต่งกายเรียบง่าย แต่ใส่ใจรายละเอียด ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องแฟชั่น แต่คือจิตวิทยาการสื่อสารแบบไร้คำพูด มันสะท้อนความใส่ใจในตัวเอง ความมีระเบียบ และความมั่นใจ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ภาพลักษณ์ดูแพง โดยไม่ต้องใช้ของราคาแพงเลย
4. การใช้คำพูดอย่างมีระดับ คนที่ดูแพงจะไม่พูดจาหยาบคาย เสียงดัง หรือประชดประชัน แต่เลือกใช้ถ้อยคำที่นุ่มนวล ชัดเจนและสุภาพ จิตวิทยาการสื่อสารแบบนี้จะทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเรามีระดับและน่าเคารพ การวางตัวให้ดูแพงไม่ได้หมายถึงการแต่งกายหรือรูปลักษณ์เท่านั้น แต่ยังสะท้อนผ่านคำพูดที่เราเลือกใช้ด้วย เพราะคำพูดคือภาพลักษณ์ที่แสดงออกมาจากความคิดและทัศนคติ ในทางจิตวิทยาคนเรามักประเมินคุณค่าและบุคลิกของใครบางคนจาก โทน น้ำเสียง และถ้อยคำที่ใช้มากกว่าการแต่งกายซะอีก การใช้คำพูดอย่างมีระดับจึงกลายเป็นเสน่ห์เงียบๆที่ทำให้คุณดูแพงขึ้นโดยไม่ต้องพยายาม ใช้คำที่ชัดเจน กระชับ แต่สุภาพ คนที่ดูแพงจะไม่พูดวกวนหรือใช้คำที่ทำให้เข้าใจยากเกินไป แต่ก็ไม่พูดแบบหยาบคายหรือรีบร้อนเกินจำเป็น คำพูดที่กระชับและสุภาพทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าคุณเคารพเวลาและให้เกียรติคนอื่น หลีกเลี่ยงคำพูดเชิงลบหรือนินทา ในทางจิตวิทยา คนที่ชอบพูดลบ นินทา หรือดูถูกผู้อื่น มักจะถูกลดคุณค่าโดยไม่รู้ตัว ในทางตรงกันข้าม การเลือกใช้ถ้อยคำที่สร้างพลังบวก แทนที่จะซ้ำเติมหรือเสียดสี จะทำให้ภาพลักษณ์ของคุณดูมั่นคง มีระดับและน่าคบหา พูดด้วยน้ำเสียงสงบและมั่นใจ ไม่จำเป็นต้องพูดดังเพื่อให้คนฟัง แต่ใช้โทนเสียงที่ชัด นิ่งและมั่นคง แทนที่จะเร่งรีบหรือแสดงอารมณ์เกินพอดี จิตวิทยาบอกว่าคนเราจะเชื่อมั่นในคนที่สื่อสารด้วยความสงบ มากกว่าคนที่ใช้อารมณ์นำ เลือกคำง่ายๆ ให้มีคุณภาพ การใช้คำที่เข้าใจง่ายแต่มีความหมายชัดเจน มักส่งผลลึกกว่าการพยายามใช้ศัพท์ยาก หรือภาษาที่ฟังดูโอ้อวด คนที่ดูแพงจะไม่อวดความรู้ผ่านคำพูด แต่ทำให้คำพูดธรรมดามีน้ำหนัก ผ่านโทนและจังหวะการใช้ รู้จักพูดน้อยแต่ได้ความหมาย คนที่รีบพูดทุกอย่างออกมา มักดูขาดความมั่นใจ ในขณะที่คนที่เลือกจะพูดเฉพาะสิ่งที่จำเป็นและมีคุณภาพ กลับดูมีพลังและน่าเกรงใจ จิตวิทยามองว่าการพูดน้อยคือการควบคุมตัวเอง และทำให้คำพูดแต่ละคำมีค่า การใช้คำพูดที่ให้เกียรติผู้อื่น คำขอบคุณ คำขอโทษ และคำชมเชยเล็กๆ เป็นถ้อยคำที่ทำให้คุณดูแพงได้ทันที เพราะมันสะท้อนความใส่ใจและการยอมรับในคุณค่าของคนรอบตัว
มุมมองทางจิตวิทยา นักจิตวิทยาด้านการสื่อสารชี้ว่าคำพูดเป็นการถ่ายทอดตัวตนภายในออกมา คนที่เลือกใช้คำพูดอย่างมีระดับจึงถูกมองว่ามีความฉลาดทางอารมณ์ หรือ emotional intelligence และมีความมั่นใจในคุณค่าของตัวเอง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการวางตัวให้ดูแพงอย่างแท้จริง ฉะนั้นการใช้คำพูดอย่างมีระดับคือศิลปะของการสื่อสารด้วยคุณค่า ไม่ใช่พูดให้มาก แต่พูดให้พอดี พูดด้วยน้ำเสียงที่สงบ และใช้ถ้อยคำที่สร้างเกียรติทั้งต่อตนเองและผู้อื่น นี่คือภาษาที่ทำให้คุณดูแพงแม้ไม่ต้องพยายาม 5. การให้เกียรติคนรอบตัว อีกหนึ่งพลังที่ทำให้ดูแพง คือไม่กดคนอื่นลงเพื่อยกตัวเองขึ้น แต่กลับยกย่องให้เกียรติและปฏิบัติกับทุกคนอย่างเท่าเทียม สิ่งนี้ทำให้เราถูกมองว่ามีคุณค่าในตัวเอง จนไม่จำเป็นต้องแข่งขัน การดูแพงไม่ใช่แค่การแต่งตัวดีหรือใช้ของหรู แต่เป็นเรื่องของการวางตัวและพฤติกรรมทางสังคม ที่ทำให้คนรอบตัวรู้สึกว่า คุณเป็นคนที่มีคุณค่าและน่านับถือ หนึ่งในหัวใจสำคัญคือ การให้เกียรติคนรอบตัว เพราะไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใด หากคุณรู้จักเคารพผู้อื่น คุณจะสะท้อนภาพลักษณ์ที่สง่างามอย่างแท้จริง การฟังอย่างตั้งใจ ในทางจิตวิทยา การฟังคือหนึ่งในรูปแบบการให้เกียรติที่ทรงพลังที่สุด คนเราต้องการความเข้าใจมากกว่าคำแนะนำเสียอีก การตั้งใจฟังโดยไม่ตัดสิน แสดงว่าคุณเห็นคุณค่าของคนตรงหน้า ซึ่งทำให้คุณดูมีระดับและน่าเชื่อถือ ไม่ใช้คำพูดกดทับหรือตัดสิน คนที่วางตัวดูแพงจะไม่รีบตัดสิน หรือใช้ถ้อยคำที่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกด้อยค่า แต่จะเลือกคำพูดที่ให้กำลังใจ หรืออย่างน้อยก็พูดด้วยความสุภาพ สิ่งนี้สร้างความรู้สึกปลอดภัยทางอารมณ์ให้กับคนรอบข้าง เคารพความแตกต่าง ไม่ว่าคนจะมาจากฐานะ สถานะหรือความคิดที่แตกต่างกัน การให้เกียรติคือการยอมรับในความเป็นเขา โดยไม่ดูถูก ไม่เปรียบเทียบ นี่คือพลังทางจิตวิทยาที่ทำให้คุณมีรัศมีของความสง่างามโดยไม่ต้องโอ้อวด ให้เครดิตและคำชมเชยอย่างจริงใจ การชื่นชมคนอื่นด้วยถ้อยคำเล็กๆ เช่น คุณทำได้ดีมาก หรือขอบคุณที่ช่วยนะ มีผลอย่างยิ่งต่อการสร้างความสัมพันธ์ และทำให้คุณถูกมองว่าเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองพอ ที่จะยกย่องผู้อื่น การรักษามารยาทเล็กๆ น้อยๆ การยิ้มเมื่อเจอ การกล่าวทักทาย การเปิดประตูให้คนอื่น หรือแม้แต่การใช้คำพูดอย่าง การุณาและขอบคุณ คือรายละเอียดที่สะท้อนว่าคุณรู้จักให้เกียรติ และสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ทำให้คุณดูแพงมากกว่าการใช้ของราคาแพง การไม่ทำให้ใครเสียหน้า ในสังคมไทยการรักษาหน้าสำคัญมาก คนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ และรู้จักให้เกียรติจะไม่ตำหนิหรือล้อเลียนผู้อื่นต่อหน้าคนหมู่มาก แต่จะเลือกใช้วิธีพูดอย่างนุ่มนวลและให้เกียรติในการแก้ไข มุมมองทางจิตวิทยา นักจิตวิทยาด้านความสัมพันธ์กล่าวว่า การให้เกียรติผู้อื่นช่วยกระตุ้นความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองของคนรอบข้าง เมื่อคนอยู่ใกล้คุณแล้วรู้สึกว่าตัวเองมีค่า เขาจะยิ่งอยากอยู่ใกล้ และมองว่าคุณคือคนที่ทรงพลัง มีเสน่ห์ และดูแพงโดยธรรมชาติ ฉะนั้นการวางตัวให้ดูแพงไม่ใช่การสร้างกำแพงเพื่อแสดงเหนือกว่า แต่คือการทำให้คนรอบตัวรู้สึกว่า คุณให้เกียรติพวกเขาในทุกการปฏิสัมพันธ์ เพราะในท้ายที่สุดความหรูหราและคุณค่าที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่สิ่งของ แต่อยู่ที่วิธีที่คุณปฏิบัติต่อผู้อื่น 6. การควบคุมอารมณ์ จิตวิทยาบอกว่าคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ ไม่เหวี่ยงไม่หัวเสียงง่าย มักถูกมองว่ามีวุฒิภาวะและมีเสน่ห์ที่เหนือกว่าคนทั่วไป การมีความสงบเย็นคือความหรูหราที่เงินซื้อไม่ได้ การวางตัวให้ดูแพงไม่ได้หมายถึงการแต่งตัวหรูหรือพูดจาไพเราะเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการควบคุมอารมณ์และพฤติกรรมของตัวเอง ในสถานการณ์ต่างๆ เพราะคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดี มักถูกมองว่ามั่นคง มีระดับ และมีพลัง ซึ่งในทางจิตวิทยา อารมณ์ของเราส่งผลต่อการตัดสินใจ การสื่อสารและภาพลักษณ์ที่คนอื่นรับรู้ การไม่แสดงอารมณ์เกินเหตุ คนที่ดูแพงจะไม่ปล่อยให้อารมณ์เช่นความโกรธหรือความหงุดหงิด ควบคุมการแสดงออกของตัวเอง พวกเขาเลือกจะตอบสนองอย่างมีเหตุผล แทนการระเบิดอารมณ์ทันที การนิ่งสงบในสถานการณ์ตึงเครียดทำให้คนรอบข้างมองว่า คุณสามารถควบคุมตัวเองและสถานการณ์ได้ การเลือกตอบมากกว่าตอบสนองทันที การเว้นช่วงก่อนพูดเป็นกลยุทธ์ที่ช่วยให้คุณคิดทบทวนคำพูด และลดโอกาสทำผิดพลาด คนที่ควบคุมอารมณ์ได้มักใช้เวลานี้เพื่อปรับน้ำเสียง ท่าที และเลือกคำพูดที่เหมาะสมทำให้ทุกคำพูดออกมามีคุณค่าและสง่างาม การใช้ภาษากายควบคุมอารมณ์ ภาษากายบ่งบอกอารมณ์ได้มากกว่าคำพูด คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดี จะใช้ท่าทางที่สงบ เช่น หลังตรง ไหล่ผาย การสบตาอย่างมั่นใจ ซึ่งส่งผลให้คนรอบข้างรู้สึกว่าคุณมีพลังและไม่ถูกครอบงำโดยอารมณ์ มุมมองทางจิตวิทยา นักจิตวิทยาชี้ว่า การควบคุมอารมณ์เป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างภาพลักษณ์ที่มีคุณค่าและทรงพลัง คนที่สามารถเลือกนิ่ง หรือแสดงอารมณ์ได้เหมาะสม จะถูกมองว่าเป็นผู้นำทางความคิดและพฤติกรรม และนี่คือสิ่งที่ทำให้การวางตัวดูแพงเป็นธรรมชาติ ฉะนั้นการวางตัวให้ดูแพงไม่ใช่แค่การแสดงออกภายนอก แต่คือความสามารถในการควบคุมอารมณ์ของตัวเอง รู้จักนิ่งสงบ ใช้เหตุผล และเลือกแสดงออกอย่างมีชั้นเชิง เพราะอารมณ์ที่ควบคุมได้ดีคือพลังเงียบ ที่ทำให้คุณดูแพงโดยไม่ต้องพยายาม อย่างไรก็ตาม การดูแพงไม่ได้ขึ้นอยู่กับทรัพย์สินภายนอก แต่ขึ้นอยู่กับพลังทางจิตวิทยาที่เราส่งออกไป ทั้งท่าทาง น้ำเสียง การแต่งกาย และทัศนคติ คนที่รู้จักวางตัวอย่างมีชั้นเชิง มั่นใจ และให้เกียรติผู้อื่น ย่อมมีเสน่ห์ที่ทำให้คนรอบตัวรู้สึกว่า คุณมีคุณค่ามากกว่าที่ตาเห็น